เอาละวันนี้ช่องของผมอีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Man of War นะ เกม Man of War นี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดี หรือบางคนก็ไม่รู้จักกันเลยนะ คือเกมนี้เป็นเกมแนวสงครามอะว่านโปเลียนนะ คือเกมนี้จะออกคล้ายๆกับเอ่อแคมเปญนิดนึงนะ แต่เพียงแค่เกมนี้นั้นแอนิเมชันมันดีกว่านะ ซึ่งชุดที่ผมกำลังใส่อยู่นี่มันเป็นชุดของทหารม้าพื้นเมืองของมาดัส อันนี้ผมพูดถูกหรือเปล่าผมก็ขออภัยด้วย เป็นทหารม้าของ เป็นทหารม้าพื้นเมืองของมาดัส ที่สองเนี่ย โอ้ขอโทษเพื่อน เมื่อกี้เผลอฟันเพื่อน ผมเพิ่งสมัครแล้วได้มาเพิ่งได้มาได้ไม่นานมานี้เองนะ เออโอ้ยเฉียวหัวนิดเดียว เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยพี่เรียวกัดเอ้ยไม่ มาไม่เออ มา โอเคเปลี่ยนเป็นอ่า เป็นอะไรดี อ่าเดี๋ยวลืมแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ ลืมแล้วเนี่ยลืมชื่อแล้วโอเค เก้าสิบสอง เอ็น ดี Regiment of Foot ซึ่งชุดนี้ทุกคนก็ทุกคนน่าจะเคยเห็นในหนังเรื่อง เอ่อวัตลูนะ หนังเรื่องนั้นก็มีมาตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแล้ว ซึ่งถามว่าเราจะเห็นคนใส่ชุดแบบนี้เมื่อไหร่นะ ตอนไหนนะ คือมันจะเป็นมันจะมีฉากหนึ่งนะที่ มันจะมีทหารคนหนึ่งนะแบบ เอ่อ ทหารแบบเยอะๆถือหอกอยู่สองคนนะเนี่ยหมวกโตๆอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม คนนี้เขายศสูงกว่าผมนะอันนี้ผมเพิ่งได้ก็เลยหัวยังไม่โตขนาดนั้นนะ เนี่ยยังเป็นหัวแบนๆนี่อยู่เลยยังหมวกแบนๆอยู่นั่นเลย เอ้ยเปลี่ยนเป็นทหารม้าของ ตุรกีดีไหม ไม่ใช่เอาดีกว่าเอาดีกว่า เฮ้ยผมมีอันนี้ด้วยคนป่า ผมมีคนป่าด้วยเดี๋ยวต้องไปที่สปอน ถึงจะเปลี่ยนได้ แฮ่คนป่า มีหอกด้วย หอกโคตรยาว <laughs> ผมเคยเล่นกับเพื่อนนะเพื่อนผมก็มีโหลดเอาเยอะกว่าผมอีกนะ เพื่อนผมก็มีอันนี้เหมือนกันนะ เวลาเพื่อนผมใช้อันนี้ทีไรเพื่อนผมชอบพูดคำว่าบุก้าบุก้าตลอดเลยนะไม่รู้เพราะอะไรนะมันเป็น คำของคนป่ามั้งนะ นี่หอก หอกที่ผมเคยเห็นนะในหนัง เอ่อไม่กี่เรื่องนะ ผมเคยเห็นในเกมอ่า Battleground สาม แล้วก็หนังเรื่อง Waterloo อีกครั้งหนึ่ง อืม วันนี้จะเหงาๆหน่อยนะเพราะว่า แต่ก่อนผมจะเล่นกับเพื่อนเขาบ่อยค่อนข้างจะบ่อยก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะ คือเพื่อนผมจะหายไปสักเอ่อประมาณ สองสาม เดือนนะแล้วก็จะค่อยกลับมานะ ว่าแต่ทำไมทหารม้าทำไมม้ามันลอยหมดเลยเนี่ย ฮะทำไมม้ามันลอยหมดเลยเนี่ยโอ้ยทหารม้าของฝรั่งเศส มาดิมาดิมีหอกแล้วเว้ย มีหอกแล้วมันยาวมากเลยนะเว้ย นั่นนั่นนั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเออ ตายเองเลย วันนี้ผมจะข้ามเอ่อไอเกมเอ่อ Entrance นะที่ผมเคยบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วนะเพราะเนื่องจาก เกมนั้นมันค่อนข้างจะน่าเบื่อไปหน่อยนะเกมนั้นมันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะเพราะว่า หน่วยของมันค่อนข้างจะน้อยนะ พวกมันจะฆ่าอะไรกันตรงนี้ เฮ้ยเว้ยมาฆ่าอะไรตรงนี้อะฮะ พวกเขามาทำอะไร พวกเขาเป็นทหารม้าเขาน่าจะฆ่ากันงั้นผมจะเป็นทหารม้ากับเขากับพวกเขา อ่าอันนี้ดิ นี่โตโต เฮ้ยมีคนเป็นเหมือนกันเลย ใช่เปล่า เดี๋ยวดูก่อน อ๋อมีแต่มีแต่ผมคนเดียวแล้วเนี่ย พวกเขาเป็นทหารม้าหมดเลยแล้วพวกเขามาแทงกันทำไมเออไหนๆก็แทงบ้างแทงบ้าง เออ <coughs> แทง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเขา ระเบิดไม่ไม่ไม่ ไม่ โอ้โหใจกัน เอ้ เอ้ ถามว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อกี้มันเกิดโศกนาฏกรรมนะ ระเบิด ผมเคยแกล้งผู้เล่น คนอื่นเคยทำอย่างนั้นนะผมเคยทำ ผมเคยทำนะกับเพื่อนผม โคตรชอบเลยโคตรฮาเลย มามามาเล่นกับทหารอินเดียบ้าง ทหารม้าอินเดีย มานี่ เออเออ มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายเอ้ยโอ้ย มาเนี่ยเพื่อน มาแล้วมาแล้วทีเดียวมันฆ่ามันให้ได้ มันทีเดียวเออเออ ว่าแต่ใครสร้างวะนั่นน่ะ อ่า เอาโดนมา นี่ทางนี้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  เออ ไม่นะเพื่อนไม่จะฆ่ามัน จะฆ่ามันเออ ไม่ทันทุก เอ้ยคนนึงคนนึง มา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 เฮ้ยมาตรู วันนี้เออแตกแตกหนึ่งเว้ย แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะไปบุกที่ป้อมมันเลยผมจะไปบุกที่ป้อมมัน โอ้ยมันตามมาแล้วเนี่ย ตามมันเปล่า ไม่ไม่ไม่มันไม่ตามมันไม่ตาม โอเคอย่าเพิ่งง้างรอเลย มันตามมาแล้วเรียกมันตามมาแล้ว เออ เฮ้ย เอ้ยไปนานมันเป็นอย่างนี้แหละ เป็นดีลีซัวรีดีกว่า เดลีซัวรี ฐานม้าของตุรกี แต่สมัยนั้น สมัยนั้นเรียกว่าออตโตมันผมก็จะเรียกว่าออตโตมันแล้วกัน โคตรดาบ ดูดาบดิ โอ้ยดาบอย่างสั้นเลย อันนี้ไลโฮส ผมพูดผิดผมพูดถูกเปล่าเนี่ยม้าเนี่ย ม้าเนี่ยภาษาอังกฤษมันมันพูดอะไรนะโฮสเหรอ โฮสโฮ ขอโทษขอโทษขอโทษ มาแล้วอีกนิดเดียวจะฆ่ามันให้ได้จะฆ่ามันให้ได้ วันนี้โอ้โหดาบมันโค้งนะ วันนี้โอ้ชุดขาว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 เด่นมาก ชุดขาวแล้วมันไม่เด่นเหรอ มันไม่เนียนเลยสักนิด เออ เออโอ้ อ๋อ โอ้แมน เอาอะไรดี เอ้ยมารีนอิมพีเรียล เป็นฝรั่งเศสแล้วกัน ผมมีแค่เนี้ยเดียวนะที่เป็นของฝรั่งเศสมีแค่เนี้ยเดียวจริงนะ ผมมีแค่เนี้ยเดียวอ่ะโอ้ไม่เสียดาย ดีพวกเขา ถามว่าทำไมพวกเขามีชุดเหมือนกันนะคือพวกเขาเป็นทหารชาวบ้านนะเขาไม่ได้มียศฮะ ถามว่าแล้วทำไมมันมีเครื่องแต่งทำไมมันมีเครื่องแต่งกายนะ ก็เพราะว่าก็คนที่มันไม่มีหน่วยก็จะได้ชุดแบบนี้นะแต่แค่จะมันไม่มีสัญลักษณ์อะไรบนหมวก เนี่ยทุกคนจะสังเกตว่ามันไม่มีอะไรเลย ทุกคนจะเห็นแต่ไอ้กลมๆอยู่บนหัวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนของผมเป็น Marine Imperial นะครับผม ผมได้ยินข่าวมาว่าเกม Man of War จะมี map ใหม่นะ ที่จะได้ต่อสู้บน เรือนะ ทีนี้ Marine Imperial จะได้ใช้สักที เฮ้ย เกมนี้มันสมจริงกว่าเอ่อ เอ่อแคมเปญก็คือเกมนี้นั้นแอนิเมชันดีมาก แถมยังสามารถเปิดเป็นโหมด skirmish ได้โดยการกด control นะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ กดที่ขวาแล้วก็เล็งอย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดจะปิดก็กด control อีกทีนึง นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ การกด shift นี้ขอบอกเลยว่าสำหรับเกมนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ ต้องกดตัว K เท่านั้นนะ ถึงจะเป็น ถึงจะสามารถ เอ่อเดินเร็วขึ้นนะ จะเดินจะจะเดินเร็วขึ้น โอเค ต่อไป กดตัว H เพื่อ ถ้ากดตัว H แล้วเราจะขยับตัวอะไรไม่ได้ เกมนี้ยังมีบั๊กอยู่นะ เกมนี้ยังมีบั๊กอยู่ แล้วผมจะกดตัว H อีกทำไมเนี่ย กดตัว G ไม่ใช่ตัว G ตัว J นะ เพื่อเป็นการถือปืนแบบนี้นะ มันจะเหมือนการกด control นี่แหละ แต่มันจะไม่ แต่เราจะสับจะไม่สามารถเล็งได้ กดตัว F เพื่อเล็ง หรือจะกดคลิกขวาก็ได้ เออ ไม่แตก เร็วเร็วหาพิธีกันบังไว้ reload กระสุนเร็ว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 เออ คนนี้ชุดขาว ผมขอบอกก่อนนะว่าการที่ย่อแล้วก็ reload อ่ะ มันจะ reload ช้ามาก เพราะงั้นต้องยืนนะ มันจะ reload เร็วขึ้น นิดนึง นิดนึงด้วยนะ โอ้ เดี๋ยวเราเราย่อ Marine ไม่ ไม่ไม่ไม่เราย่อ Marine มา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  Marine เหรอ Marine เหรอ Marine เออ ไม่น่าไปท้าเขาเลย เอ้ยเขาก็มี Royal Marine นี่หว่า เอ้ยแล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ Royal Marine หรอ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนคลาสอีกที โอเค มันขึ้นละ อ๋อเขาเป็น Royal Navy ไม่ใช่ Royal อ่า Marine น้อยไม่เกิดเนี่ย น้อยไม่เกิด เอ้าทำไมไม่อันนั้นอ่ะ ทำไมไม่เกิด เอ้า เอา เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้เกมผมค้างเนี่ยเลยเกมผมค้างเนี่ยเลย อ่ะ มาละ คือเมื่อกี้เกมมันค้างนะ ก็เลยต้อง ออกแล้วเข้าใหม่นะ เมื่อกี้เกมมันค้างนะ หรือเกมมันบั๊กนี่แหละ มันก็เลยแบบเกิดไม่ได้นะ ก็เลยต้องออกแล้วเข้าใหม่ โอเค ต่อฮะ ตอนนี้เราอยู่ใน เอ่อ เอ่อ อะไรนะ เก้าสิบห้า ที เอช Regiment of Foot แล้วเราก็มีไรเฟิลด้วย ไรเฟิลโคตรแรง แต่ reload โคตรช้า เดิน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 เร็วๆหน่อย ไปเร็วเราทหาร เราใช้ชาติทหาร เข้า เก้าสิบห้า ที เอช Regiment of Foot ถูกไหมเนี่ย เออ ถูกแล้ว ทหารมาทหารมาทหารมาฝรั่งเศส ทหารมาฝรั่งเศส เออ ทหารมาฝรั่งเศส เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรใช่ไหม หรือว่าทุกคนไม่เห็น หรือว่ามันมีมันหรือว่ามันมีบั๊ก ช่างมันเถอะ มันคงบั๊ก <laughs> บั๊กอันเดียวกันกับใน Battlefield หนึ่งเลย โอ้โห มาละมาละโอเค เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยทหารมาฝรั่งเศสทหารมาฝรั่งเศสเออเออแตกแตกหนึ่งเว้ย ห้าสิบหกสลัก โอเค เฮ้ย ใคร โอเค ไม่มีอะไร ฆ่าได้แค่หนึ่ง ไม่ใช่หรอก ออกแล้วเข้าใหม่ เมื่อกี้มันค้างนะ ก็เลยต้อง ออกแล้วเข้าใหม่ เอ้ย เอ้ย นี่ โอ้ โอ้ย เฮ้ย พวกเขาเต้นอะไรกันเนี่ย เฮ้ย พวกเขาเต้นอะไรกัน เฮ้ย อยากเต้นบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวหาเพลง เอ่อ เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย เดี๋ยว มันเต้นกันยังไงทำไงอ่ะ เอ่อ อ๋อ รู้ละ เฮ้ยอยากเต้นด้วยอ่ะ เต้นด้วยคน เต้นด้วยคนทำไงอ่ะ เฮ้ยพวกเขาทำไงอ่ะ อยากเอ้ยทำไงอ่ะ อยากทำอ่ะ เฮ้ยทำไงอ่ะ เฮ้ยทำไงอ่ะ เฮ้ยอยากทำอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบนะ อยากทำ กดตัว B กด B ทำไมอ่ะ อ๋อ มันใส่จากไปพื้นเดี๋ยว เฮ้ยพวกเขาทำได้ไง เฮ้ยอยากทำอ่ะ อ๋อ อ่าลอง ลองพิมพ์ตามที่พวกเขาพิมพ์ดูแล้วกัน พิมพ์ถูกไหมเนี่ย พิมพ์ถูกมั้ง ทำไมไม่ได้อ่ะ ผมก็พิมพ์ถูกแล้วนะ ทำไมเราเต้นไม่ได้ หรือว่าพิมพ์ผิด เฮ้ย พวกเขาทำได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อยากร่วมวงอ่ะ ทำไงอ่ะ เฮ้ย ต้องพิมพ์วันนี้เหรอ หรือว่าใช่ หรือว่าไม่ใช่ เฮ้ย ไอ้ฟันนี่ อยากเข้าร่วมจอยอ่ะ ไม่ดี ได้ โอเค โอเค พวกเขาหยุดเต้นละ What? มา ถึงเวลาแล้ว เออ พูดอะไรก็ไม่รู้ อืม พวกเขาทำอะไรกันอยู่ ยาก What? อะไรอ่ะ อืม เอ้ยช่างมันเถอะ ช่างมัน ช่างมัน ปล่อยให้พวกเขา เอ่อ ตีกันเองกัน ปล่อยให้พวกเขาตีกันเองเถอะ เอ่อ ม้าที่ เอ่อ ต้องได้ นั่นไง มีเดียมโฮส พูดผิดขอโทษด้วย โอเค มาเลย ดาบมันมันโค้งจังเลยเนี่ย ทำไมดาบมันยาวเหลือเกิน มา เจอกับทหารออตโตมัน ทหารมาออตโตมัน <laughs> ไหน เอ้ย เจอแล้ว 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 ทหาร ทหารชาวบ้าน ทหารชาวบ้านไม่มีหน่วย แต่มีชุดเครื่องแบบซะงั้น มา เออ เพื่อนแย่ง เอ้ย ผมจะไปบุกที่ป้อมมันเลย ผมจะไปบุกที่ป้อมมันเลย เฮ้ยเดลิซูวารีกำลังตามอยู่ นี่ป้อมมัน มา มาเลยเออเอออ่า อ๋อ เออเออคนตาย คนตายเลย โอ้ยมากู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  มาฆ่ามาฆ่ามาผมฆ่าทั้งบาดเจ็บเพราะพวกเอง ทำไมยังไม่ตาย เออมันมันเริ่มแล้วมันเริ่มมันเริ่มแผงฤทธิ์แล้วเริ่มแผงฤทธิ์แล้ว กระโดดแล้วก็ฟันคอมัน มาเน่ยืน เอ เอฟ เค เหรอ เอ เอฟ เค เหรอ ฉันก็ตาย เฮ้ยก็ฆ่าได้คนหนึ่งนี่หว่า โอเคเป็นอ่าอะไรดี ไม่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  อย่างงี้เป็นนี้ดีกว่ายังไม่ได้ใช้เลย มาเจอหอกบ้าง หอกยังยาว ใช้แค่แป๊บเดียวเองยังไม่ได้ใช้แบบนานๆเลย มา เจอกับหอกยาวๆบ้าง บุก้าบุก้า อืม อีกนานล่ะกว่าจะถึงอ้าวประหยัดเวลา เพื่อประหยัดเวลาเดี๋ยวผมจะตัดไปถึงตอนที่ถึงเป้าหมายเลยก็แล้วกันนะ โอเค สามสองหนึ่ง เฮ้ยตอนนี้ใกล้ถึงแล้วตอนนี้พวกเขากำลังรบกันเลย เฮ้ยเร็ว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 ระวังเอาถือหอกไว้ถือหอกไว้ ถือหอกไว้ อย่าอย่า อย่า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 มาแทงนะไม่งั้นจะแทงกลับนะ ตอนนี้มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ยังไงพวกเขากำลังรบกันเลย มาเลยมาเลยมาเลย เพื่อนทหารอังกฤษ ทหารอังกฤษมาแล้วเฮ้ย ไฟอะไรไฟอะไร โอเคไฟเราไฟเรา เฮ้ยเฮ้ยนี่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  นี่ปืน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  ไม่ต้องเปิดสเกิร์มิละยิงมั่งเลย โอ้ โอ้ มาตั้งไกล เฮ้ย มาตั้งไกลเว้นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกมนี้ปิงยิ่งเยอะด้วยเอ้ยทหารมาทหารมาเอ้ยเอ้ยผมวันนี้กันเอ้ยเพื่อนระวังทหารมาทหารมาฝรั่งเศสทหารมาฝรั่งเศส เอ้ยเอ้ยเล็งแล้วก็ยิงไม่ มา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 เลยมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแทงเลยเดี๋ยวแทงเลยเอาตายแล้ว โอเคมันตายแล้วก็พอ อีกอย่างที่น่ารำคาญที่สุดเลยก็คือเกมนี้มีปิงแล้วปิงโคตรโหดร้ายด้วยปิงโคตรแบบน่ารำคาญมาก นี่ดูดิแอนิเมชันแบบสวยงามมากแอนิเมชันแบบสมจริงมากเลย โอ้ยด่านมาด่านมาด่านมามาบุกป้อมปราการตรงนี้เลยเหรอ มันมาละผมปรับเป็นโหมด skirmish เลย มา เดี๋ยวจะลากหัวคมให้ดูเลย แตกหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ลากหัวคมๆแล้วอันนี้เล็งหัวอย่างเดียว เฮ้ยอย่าให้มันยิงโดนหัวเลยยิงโดนหัวปุ๊บเลือดตายเลย โอเค คนเดี๋ยวพร้อมเล็ง เล็งเล็ง ลากหัวคม <laughs> ลากหัวคมแบบ แบบเกมนี้ไม่ต้องลากหัวคมหรอกเกมนี้มันไม่ได้มีปืนรัวๆแบบนั้นหรอก มีแต่ปืนยิงทีละนัด เอ้ยด่านมาด่านมาด่านมามาด่านมาด่านมาด่านมาอยู่ไหน วิ่งโอ้ม้าวิ่งโคตรเร็ว เออ ไม่โดน เฮ้ยตายแน่เลยตายแน่เลย ผมว่าป้อมตรงนี้ผมว่า ผมว่าตรงนี้ ทุกคนตายหมดแน่เลย ตอนนี้ผมอยู่แนวหน้าคนเดียวเลยไม่ใช่ดิ มีคนอยู่แนวหน้ากี่คนเนี่ย ไม่กี่คน แต่เราต้องปกป้องจุดนี้ไว้ดูสิมีคนเอ่อหน่วยหน่วยเขาสูงกว่าเรา เออ ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหมีคนตายเป็นหนึ่ง เฮ้ยเดลิสุวารี เอาละ ไงดีเร็วเร็วรีบ reload เร็วเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดนั่งถ้าเกิดย่อจะ reload ช้าโอเคต้องยืน แต่ก็อย่าให้มันยิงโดนตัวเรานะเพราะว่าเสียเวลาเดินมาโคตรไกล เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้องสังเกตดูหลังด้วย เออแตกหนึ่ง คนเดียวกันปะเนี่ย ตอนนี้ฆ่าได้กี่คนแล้วเนี่ย อ่าสี่คนตายสาม เดี๋ยวรีบๆโดดเร็ว ต้องยืนอีกแล้วกลัวตาย โอเค เล็ง พร้อม เล็ง พร้อม ยิง เฮ้ย ตรงนั้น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  เอ้ย เล็ง ยิง ไม่โดนอีกแล้ว อะไร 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 <laughs> เซ็นเซอร์เลย อ้าว เฮ้ยจานจานฝรั่งเศสมาแล้วทหารฝรั่งเศสทหารฝรั่งเศสเอ้ย มาดีมาดีมาดีทหารฝรั่งเศสเหรอ เอ้ย เออแตกหนึ่งโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวตายได้เลยตายได้เลยตายได้เลย โอ้ยหนีละหนีละถอยทับแล้วช่วยด้วย Help Help me โอเค น่าจะ ดุบ โอเคเพื่อนช่วย เอ้ยเอ้ยมีคนถามผมว่าใช่เอ่อ เก้าสิบห้า ที เอช เปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น ห้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดคนตายหกครั้ง ใครฆ่าได้เยอะกว่านี้ไหม ยี่สิบห้าคนโอ้โห แล้วฝั่งนี้เอาสี่สิบกว่าคน ห้าสิบ ห้าคนห้าสิบเก้าคน ไม่น่ามาเสียเวลาดูเลย เออเกิดตั้งไกลอีกแล้ว โคตรเสียเวลาเลยเป็นดีลีซูวารีก็ได้ อ้าวพอจบคลิปเถอะคลิปจะยาวเกินไปแล้ว อ่ะปิดคลิปโดยใส่ชุดอะไรดี ชุด อันนี้แล้วกันมันสวยดี โอเคนะทีนี้เราก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะว่า คลิปมันจะยาวเกินไปนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะเพราะงั้น จบคลิปเถอะ โคตรเหนื่อยเลยเกมนี้ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะแล้วก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe อ่ะ ใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ถ้าใครอยากติดตามผมก็กด subscribe ด้วยนะแล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิป ก่อนใครนะก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือน ให้ทุกคนรู้นะ หรือคุณไม่ต้องกดก็ได้มั้งเพราะว่ามันไม่ได้ เออช่างมาเถอะ ผมเป็นคนพูดผิดทุกพูดถูก อ่ะจบคลิปเถอะ ขอร้อง please โอเคจบเพียงนี้แหละแต่ก่อนที่จะจบคลิป ในเวลาวัน เอ่อ เวลาไหนก็ได้ก็ตามอ่ะ คือวันนี้คือผมมีแผนจะทำคลิปใหม่ คืออีกหลายวันอีกไม่กี่วันนะผมก็จะทำคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่ง เป็นคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมนะ เกี่ยวกับกิจกรรมในเกม Roblox นี่แหละ กิจกรรมใน Roblox นี่แหละ โอเคจบคลิปเถอะ ยาวมันคงล่อมาหลายนาทีแล้วมั้ง คุณคงเหมือนกับดูหนังอยู่เลย จบคลิปเถอะ ยิงปืนเพื่อปิดคลิป สามเดี๋ยว ไม่สิ ต้อง make ready Places Fire ปิงอีกแล้ว เออ จบคลิปเพียงเท่านี้แหละ จบวัน บาย